ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยนะคะ มาอัปเดตล้อมือสองนะคะ นี่ค่ะเข้าใหม่นะคะ มี ดี วัน เอฟ ซี นะคะ งานเลนโซ่นะคะ E-Band ค่ะนะคะก้านยก เอส ยู วี นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะก้านยกสีน้ำตาลนะคะ ราคา แปดพันเก้าร้อย นะคะ ด้านนี้นะคะล้อราคาถูกๆนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย เท่านั้นเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ แม็กเวลออฟกระมังนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท อาร์ พี เอฟ วัน ออฟลึกนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ที อี สามเจ็ด นะคะล้อสีสวยๆเลยค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ห้ารูนะคะ ที อี สามเจ็ด ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลนะคะ ขอบทองค่ะ ยางดอกแน่นๆค่ะ หกพันเก้าร้อย บาท ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ก็ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายด้านนี้ก่อนนะคะ แม็กเวลงานเลนเลนโซ่นะคะ ดี วัน เอฟ ซี ค่ะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะ รัดด้วยยางนิตโตะใช้ยาวๆเลยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบ นะคะ เป็นยางนิตโตะค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ได้เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ออฟลึกออฟกระมังแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กอีแบนค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ใส่แล้ว ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ก็คือล้อไม่ล้นนะคะ นี่ค่ะนะคะ รัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ ใส่ล้น ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ สเปคกว้าง แปดจุดห้า นะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ การยก เอส ยู วี นะคะ มีเข้าใหม่ค่ะ นี่ค่ะ การยก เอส ยู วี สีน้ำตาล หยอดแดงค่ะ ยางไทยดีเซนตินะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ การยก เอส ยู วี นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะก็เข้าใหม่นะคะ การยก เอส ยู วี ค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ สีสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยๆเลยค่ะ นะคะ ออกเทาๆนิดนึงนะคะ ออกดำๆนิดนึง เทาๆนิดนึงนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิมโรงงานเลยนะคะ สีสวยๆเลยค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ดอกยางเน้นๆนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ค่ะ นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นก้านยก เอส ยู วี สีดำหยอดแดง ยางไทยดีเซนตินะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด หนึ่งคู่ ยี่สิบสอง หนึ่งคู่นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเลยค่ะ ดอกยางแน่นๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางแน่นๆนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ ราคาถูกๆ หกพันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย เรียง รวบเลยนะคะ นี่ค่ะ สอง สี่ หก ชุดนะคะ จัดให้เต็มๆระบบเลยค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ใครหาใส่นะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลนะคะ ออฟลึกออฟกระมังแบบนี้เลยค่ะ นะคะ ออฟลึกออฟกระมังเลยนะคะ ล้อไม่มีซ่อมไม่ไม่มีดุ้งนะคะ นี่ค่ะ ยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ล้อกว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ค่ะ ล้อเงาๆเลยนะคะ อันนี้เป็นยางตีแถมนะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แม็กเวลออฟกระมังค่ะ นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แม็ก อาร์ พี เอฟ วัน ค่ะ ใส่รถหกรูนะคะ ยางดอกเน้นๆเลยนะคะ ดอกแน่นทุกเส้นเลยค่ะ ยางหน้า สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด คู่หลัง สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครหานะคะ แม็ก อาร์ พี เอฟ วัน ออฟลึกๆแบบนี้ค่ะ เอาไปราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็ก ที อี สามเจ็ด ค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะ นี่ค่ะ ราคาประมาณนี้ก็จะเป็นยางตีแถมไปนะคะ นี่ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะคะ แต่แม็กสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถหกรูค่ะ นะคะ อันนี้ใส่รถห้ารูนะคะ แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ยางหน้า สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ คู่หลัง สองเก้าห้า สามห้า สิบแปด นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอาไปเลยนะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท การันตีล้อไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นแม็กเวลค่ะ แม็กเวลนะคะ ล้องานด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ดอกยางเน้นๆค่ะ ล้องานนะคะ แข็งๆเลยนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆ เน้นๆแบบนี้นะคะ ใส่รถหกรูตัวสูงหล่อๆเลยค่ะ นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ รอบนี้ใครหาล้องบประหยัดนะคะ รีบจับเลยนะคะ มีให้เลือกหลายลายมากนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ล้อสวยๆเลย ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะ ก็เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ใส่ล้นหกรูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่นะคะ ใครหางบประหยัดนะคะ รอบนี้ต้องจัดเลยนะคะ มีทั้งเวล มี อาร์ พี มี ที อี มีหลายลายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือถ่ายเฉพาะที่เข้าใหม่นะคะ ด้านในค่ะ ยังมีให้เลือกแบบแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กหยดน้ำค่ะ ใครถามหานะคะ แม็กหยดน้ำราคาหลักพันเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ปี สิบเก้า นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กหยดน้ำขอบ สิบหก นะคะ นี่ค่ะ แนวออฟโรดนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลย ชุดนี้นะคะ ล้อซูดค่ะ ล้องานไทยนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ชุดนี้เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อออฟโรดนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ด้านนี้นะคะ ล้อรถเก๋งเราก็มีนะคะ เอาไปราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท มี อาร์ อี สามสิบ ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ดี วัน เอส อี ล้องานเลนโซ่นะคะ เป็น แม็กเวล ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาท ที อี สามเจ็ด ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มี อาร์ พี ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สำหรับล้อรถเก๋งสี่รูร้อยนะคะ นี่ค่ะ แม็กเวลชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด รถกระบะแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อาร์ อี สามสิบ ค่ะ ล้อสวยๆชุดนี้ค่ะ นะคะ เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาร์ อี สามสิบ ค่ะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลค่ะ ใครหาแม็กเวลใส่ล้นหกรูตัวสูงนะคะ ออฟกระมังเงาๆแบบนี้เลยค่ะ ยางดอกดีนะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลชุดนี้นะคะ ออฟลึกนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แม็กใบพัดค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะ เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แม็ก เอส เอส อาร์ นะคะ แม็ก เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ นี่ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ แม็ก อาร์ อี สามสิบ ชุดนี้ค่ะ ล้อสีสวยๆเลยนะคะ เหมือนใหม่นะคะ ยางสวยๆเลยค่ะ ดอกแน่นๆนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อยางสวยกิ๊บนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี แม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะ ออฟลึกๆเลยนะคะ เป็นล้องาน Emotion R ใครหานะคะ ออฟลึกๆแบบนี้นานๆทีเข้านะคะ ล้องาน Emotion R ค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ดอกยางเน้นๆใช้ยาวๆเลยค่ะ ยางหน้า สองส สี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ กิฟเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลค่ะ แม็กเวลชุดนี้ใครเน้นยางนะคะ นี่ค่ะ ล้อก็สวยนะคะ ยาง ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ดอกยางเน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะนะคะ ใส่รถตัวเตี้ยนะคะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ล้อสวยๆเลยค่ะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ นะคะ อาร์ อี สามสิบ นะคะ ชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลชุดนี้ยางสวยๆนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ อาร์ อี สามสิบ นะคะ ล้อสวยแบบนี้เลยค่ะ ยา อ่า ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กเวลออฟลึกค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แม็กเวลขอบทองค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ใบพัดนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ซี อี ยี่สิบแปด ล้องาน Emotion R หก รูค่ะ รัดด้วยยางนิโตะนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท การยก เอส ยู วี สีดำนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มี มี อาร์ พี เอฟ วัน นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หรือว่าใครอยากได้ล้อใหม่นะคะ กว้าง แปดจุดห้า เราก็มีนะคะ หก รูนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อเปล่า ส่วนล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ได้ล้อใหม่แล้วก็ได้ยางเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังมีด้านนี้อีกนะคะ นี่เลยค่ะ แม็กเวลนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวลคลิปแดงนะคะ นี่ค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิม ล้อแต่งทุกสภาพนะคะ รับเทิร์นทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งคนส่งทั่วทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ